ครับตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Atlantic นะครับผมเซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นแนว Amazon เลยนะครับส่วนรายละเอียดโปรโมชั่นเนี่ยเราจะไปแบบรวดเร็วเลยนะเพราะว่าเรามี สัญญาอย่างหนึ่งก็คือ เราจะฉลองนะครับ สองพัน sub นะประมาณนี้โปรโมชั่นนะครับก็รายละเอียดตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีพวกกล่องต่างๆเอาไปสุ่มนะครับแล้วก็เป็นเซตห้าสิบ สามร้อยแล้วก็เป็นปืนห้าร้อยนะครับส่วนใครที่ตามผมมาเนี่ยก็จะรับเป็นโปรโมชั่นแชร์กลุ่มนะประมาณนี้ได้รับตัวเช่าด้วยฟรีๆเลยสามวันเนาะเอาไปเช่า ห้าสิบ ticket เอาไปเช่าตัวละครคาเนกินี้นะครับก็โหดๆเลยนะส่วนใครที่ชอเป็นโทษทีเป็นชออะไรวะเป็นสายฟาร์มบอสนะครับก็จะรับเป็นเซตพวกนี้เลยก็ เอ็ม วี พี น่าจะโหดสุดแล้วนะตาม ตาม เซตของเซิร์ฟเวอร์นะครับส่วนไอเทมในกล่องเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยรายละเอียดนะมีพวกตัวละคร แล้วก็ตัวละครฟาร์มก็สามารถฟาร์มได้ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็เป็นเซตสุ่มในกล่องเดี๋ยวเราไปสุ่มให้ดูนะครับส่วนไฮไลท์ของคลิปนี้ก็จะเป็น ใครที่ อยู่ตามผมมาเนี่ยก็ขอบคุณมากนะ สองพัน sub นะอ่าส่วนกิจกรรมมีให้เล่นก็คือเข้ากลุ่มเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็คือ Atlantic นะเออเดี๋ยวผมจะโพสต์เอาไว้นะครับว่าเออเนี่ยใครที่ ตามผมมานะเออได้มาเว้นเลยประมาณนี้ฉลอง สองพัน sub แจกเงินรางวัลประมาณนี้เดี๋ยว ก็คือเข้ากลุ่มนี้มานั่นแหละเดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้นะครับเกี่ยวกับการฉลองนะเออก็ประมาณนี้ละกันเนาะเดี๋ยวเราไปฟาร์มให้ดูนะครับก่อนไปเล่นเราก็มาเปิดกล่องนิดหน่อยนะครับก็จะมีกล่องตัวละครนะแล้วก็ กล่องอะไรเนี่ยกล่องง่ายอันนี้น่าจะเป็นกล่องห้าสิบนะ โอ้โหเปิดแบบนี้ด้วยเปิดโคตรนาน <laughs> เปิดหาสามร้อยนะครับผมเปิดเอ้ย เอฟ ดี อุ้ยตัวสามร้อยนี่เรทดีอยู่นะห้าสิบได้ต้องสามกล่องนะ ใช่ปะอ่า ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าประมาณนี้แล้วกันเนาะ นี่ damage เท่าไหร่ร้อยสามสิบ เดี๋ยวเราเปิดอันนี้ให้ดู ครับเป็นหาพวกเอ้าเวียดกลางมาเลย หาพวกเวียดนะครับเวียดทองก็น่าจะโหดสุดนะครับ ครับ ผมไม่ค่อยชอบเซิร์ฟที่เปิดแบบเนี้ยมันนาน แต่อาจก็จะลุ้นๆดีอะ ซี เอส โก เนาะ ก็ประมาณนี้ เอาละอ่า ก็กี่กล่องวะ เอ่อสิบห้าลบสองหกปะ เอ้ยเจ็ดเจ็ดกล่องก็ได้ประมาณนี้นะครับ นะ แล้วก็เป็นกล่องตัวละครนะครับต่อไป ก็จะหาตัวละครนี้โหดสุดเลยผมผมว่านะน่าจะวิ่งไวอ่ะแล้วก็โดดสูงด้วยนะครับเป็นละครมิคุนะเหมือนที่ต้นคลิปเรา อ่าไอ้นี่ไปนะครับแต่ว่าเขาออกให้ละ โอ้โหมิคุผ่าน กล่องหนึ่งกล่องสุดท้าย เพิ่ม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  ไซตามะ อือหือ ดีจริงๆ rate drop ก็ประมาณนี้นะครับก็จะยากๆหน่อยนะเพราะตัวละครมันหายากนะครับค่อนข้างหายากเลย ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวมีรายละเอียดนิดหน่อยนะครับก็คือเอ่อเดี๋ยวเขาจะเปิดกิจกรรมฟาร์มเนาะพวกแจกเงินแจกเงินอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปรับชมมากันนะครับท่านผู้ชม ก็จะมาฟาร์มให้ดูก่อนนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะคนก็อาจจะแบบน้อยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นทดลองให้ดูนะ นี่ก็เป็นบอสต่างๆเนาะ เออนี่จะเป็นบอสอุ้ยบอสเยอะจังวะ เรื่องอะไรเนี่ย ผมไม่แน่เหมือนบอส เอ็ม วี พี จะตีทีเดียวตายนะครับ มันโดดมาถึงเนี่ย กูโชว์โง่อีกอะไปนึงนะทุกคน <laughs> ขอออกจากตรงนี้ก่อน บอส เอ็ม วี พี ปตีทีเดียวตาย ขอออกตรงนี้แป๊บนึง อย่านะ อย่านะ <laughs> อย่านะ มาตีทีเดียวตายผมผมมาฟาร์มแล้วรอบนึงนะยี่ทีทีเดียวตายงงเลย เฮ้ย อ่า โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เอาเรายิงไปเรื่อยๆนะครับทุกคนว่าจะได้อะไรนะ นี่นะมีดกระจู อ่า ค่อยสับไป อ พี น่าจะฟาร์มนานอยู่แหละแต่เดี๋ยวผมค่อยตัดนะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย เวียดนี้ก็เล่นได้นะครับแบบโหดเหมือนกันนะครับ อ่า ค่อยเดี๋ยวค่อย เราฟาร์มไปชิวๆแล้วกันเนาะไป หลังจาก <laughs> โอ้ยเฮียมันนานยังวะ ก็ สมกับบอส เอ็ม วี พี นะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราลากมาก่อนว่า มันจะได้ของอะไรนะครับ ครับตายอ่ะ บัตทู ทีซี แจ่มจริงๆนี่ก็เป็นเซตที่สามารถเล่นได้เหมือนกันแหละผมว่า ฮันนี่อ่ะ ฮันนี่นี่ damage โอ้โหโคตรต่างเก็บเถอะ ก็ประมาณนี้ เอ็ม หนึ่ง ของดีแน่ๆ โอ้ยร้อยยี่สิบเอ้ยก็ดีอยู่นะ นี่เป็นมีดกระจู เป็นร้อยหนึ่ง เฮ้ยได้อยู่แรงอยู่ อยู่เท่ากับไม่แรง <laughs> นะฟาร์มต่างๆนะก็จะมีประมาณนี้เหมือนจะมีอยากได้ เอ็ม วี พี อยู่นะ เซต เอ็ม วี พี ก็ใครที่อยากฟาร์มก็มาได้นะ เดี๋ยวเราไป ยิงคนให้ดูแล้วกันแค่ตอนนี้ผมผมเห็นไปตอนนี้เวลาเที่ยงเที่ยงนะผมมาทำก็แบบเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ให้ ให้ทุกคนดูนะ มันก็เป็นแนวเมซอนแหละเนาะ คนตอนนี้ก็ มีอยู่ เห็นอยู่สี่คนนะ เอ้ย อยู่ที่ฟาร์มสองคน หนึ่งหนึ่งสองคน แล้วก็เซิร์ฟผมแหละสองคน ก็หกคนอะ แต่ต้องรอพวก stream อะเดี๋ยวผมลงคลิปก็จะมีคนเองมั้ง <laughs> เอาทำอะไรของมันอะ เอา ตายแล้ว เร็วจัง คิว บี มีดอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็น เอ่อสามร้อยก็แรงอยู่นะ แต่ผมอยากไปหนึ่งหนึ่งว่ะ เดี๋ยวผมไปหนึ่งหนึ่งดีกว่า มาทุกคนผม อยู่แต่หนึ่งหนึ่งอะตอนเนี้ย คนนี้มัน stream อยู่มั้ง
เออพี่พี่ครับ
ครับ
ห้ามปั๊มห้ามปั๊มยาตัวไอนะพี่กดมันมีอยู่นะ
คืออะไรนะ
ห้ามปั๊มยาตัวไอกดมีอยู่
หรอ โอเค ห้ามยาตัวไอคืออะไรวะ
แน่ใจนะพี่พี่ไม่ได้ปั๊มยาตัวไอใช่เปล่า
เนี่ย
มันฟันมันฟันกี่ทีปั๊มอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อ้าวแล้วพี่เอาเอาของใครมาเล่นเนี่ย
ของไอเออปั๊มมา <laughs> อะไรของมันวะ
ปั๊มมาเหรอ โอ้โหพี่ก็สุดไป
ผมไม่รู้ฟันกี่ทีป่ะทุกคน
เออ
น่าจะสี่ป่ะ สี่ปั๊มยา หนึ่งสองสามสี่ แต่ลองดูกันนะ ปั๊มปั๊มยาตัวไอ อ๋อ มาโคสับอ่ะนะ อ้าว ไม่ตายไวจังวะ น่าเขาน่าจะลืมปั๊มยามั้ง ในอเมซอนนะครับ แล้วก็ ปั๊มยา แล้วก็ตีแบบตีแบบวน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 อะ
กี่ปั๊มอ่ะพี่เมื่อกี้
อะไรปั๊มปั๊มวะ เราต้องหมุนเข้าหลังเขานะครับ เพราะว่าฟันตรงๆเขาจะหมุนกลับ
ไม่ไม่เล่นใจพี่ผมไม่รู้ว่าปั๊มตอนไหน
กิด อ่าโอเคโอเคไม่เล่นไกลก็ได้ อ่าไม่เล่นไกลก็เล่นได้เหมือนกันมา
อ่ารู้ละ รู้ละรู้ละ
โอเครู้แล้ว
รู้ละรู้ละ
ยังไม่รู้อะไรเลยเพิ่งมาเนี่ย อ่า ไปไปไปตรงนั้นก็ได้นะครับ เราพลาด เราเข้าได้ แต่พลาดทีหนึ่งคือแพ้เลยนะครับเซิร์ฟแบบนี้ คือแบบ วิกฤตอะ เพราะว่าพวกนี้เขาเก่งนะแนวพวกเนี้ย แบบหมุนเอาหมุนเอาอย่างเดียวอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออต่างคนต่างไอ้นี่นะต่างคนต่างเข้า โอ้ยเหลือสิบเอ็ดทีเดียวเราพลาดตรงไหนวะ มานะครับตอนนี้เซตสุดท้ายผมแล้วถ้า ตายก็คือหมดแล้วนะครับเราคงต้องปิดคลิปนะ ไปดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ เป็นให้มันนิดเดียว โอ้ยโอ้ยพลาดอีกแล้วแต่เราก็ฟันเขาโดนอยู่นี่ผมว่า ไม่รู้ว่ะรู้อ่ะนั้น ต้องหมุนฟันอะ อืมพลาดอันนี้ มา อะไรวะนะ อะไรอ่ะ ก็ <laughs> โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวผมรอสักพักแล้วนะมันไม่มีคนลงมาเลยนะครับก็เดี๋ยวปิดคลิปไปเท่านี้แล้วกันเนาะเซิร์ฟแนว อเมซอนแบบแท้ๆเลยอ่ะผมว่าแนวนี้สนุกนะครับแนวมีดฟันอ่ะแต่ผมต้องฝึกหน่อยนะไปฝึกแต่แนวเล่าหัวแนวทีละเม็ดนะ เออก็ประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์นะแล้วก็สองพันซับแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามีกิจกรรมในกลุ่มนี้นะกลุ่มของเซิร์ฟนี้เดี๋ยวเราไป อ่าใครที่อยากเล่นก็เข้ามาเล่นกันนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ